สวัสดีค่ะ หลังจากทานอาหารอิ่มดูเด็กๆนะคะ พักผ่อนกายาใช่ไหมลูกเฮ้ยเสียงอะไร ถุงทองได้เห็นเสียงอะไร เสียงนก เสียงนก ดูท่ามองหานกนะคะ อภิทิว พี่นอนตรงนี้เหรอลูก พี่ทองเอก ทองสุก หนูทองสร้อยหนูทองสร้อยอยู่ตรงนี้ ทองกวาวอยู่ไหนลูก ฮะ ทองกวาวอยู่ไหน อ้าวทองกวาวอยู่ตรงนี้เหรอลูก อ๋อทองกวาวอยู่มุมนี้ ทองกวาวอยู่มุมนี้ ใช่ไหมคะ หนูอยู่มุมนี้ค่ะแม่ใช่ไหมลูก วันนี้อากาศดีนะคะฝนไม่ตก แต่ช่วงบ่ายไม่แน่อาจจะตกก็ได้ <coughs> นะลูกนะ ทองสุก ทองสุกพักผ่อนกับพี่ทองเอกทองเอกก็มองตามแม่จังเลยลูก ทองเอกมองตามแม่จังเลย FC ดูสองสาวนี้นะคะ สองสาวนี้ได้ยินเสียงนกบินอยู่ข้างบน อ๋อจะนอนตรงนั้นกันเหรอลูก อ๋อจะพากันนอนตรงนี้ ที่นอนเยอะแยะทำไมไม่มานอนลูก ต้องนอนเรียงตัวอย่างนี้เลยเหรอโอ้ถุงทองง่วงละ ถุงทองกับทองสร้อยนะคะ ทองทิวอยู่ข้างล่าง ส่วนทองกวาวยังสำรวจอยู่ค่ะ อันนี้คู่หนึ่ง อันนี้คู่หนึ่งอยู่ข้างล่าง แล้วก็อันนี้อีกคู่หนึ่ง สามคู่ชูชื่อนะนะลูกเนาะ แต่งตัวที่แคบๆหนูไปแต่งตัวตรงนั้นทำไมหนูไม่ลงมาแต่งข้างล่างอะลูก ลงมาแต่งข้างล่างสิลูกจะได้ที่กว้าง นะทองสร้อย แม่ซื้อไผ่มาให้เด็กๆนะคะ แคนตัสของแม่ก็ยังอยู่นะคะ